คุณผู้นิยมเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ครับ บนโลกใบนี้มีพืชอยู่ชนิดหนึ่ง ที่มีชะตากรรมพลิกผันที่สุดในประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติ ในมุมหนึ่งของโลก การครอบครองมันเพียงไม่กี่กรัม อาจทำให้คุณต้องโทษประหารชีวิต หรือถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรที่สังคมรังเกียจ มันคือสัญลักษณ์ของความตาย ความรุนแรง และสงครามยาเสพติดที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน แต่ในอีกมุมหนึ่งของโลก บนเทือกเขาสูงเสียดฟ้า พืชชนิดเดียวกันนี้กลับถูกกราบไหว้บูชา มันคือตัวแทนของความรัก ของขวัญจากมารดาแห่งโลก และเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวิถีชีวิตของผู้คนมากกว่าพันปี จากใบไม้สีเขียวธรรมดาธรรมดาใบนี้ มันกลายร่างเป็นปีศาจสีขาวที่โลกหวาดกลัวได้อย่างไร และใครเป็นคนเริ่มจุดไฟแห่งหายนะนี้ วันนี้อะบู๋ยจะพาคุณย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของใบโคคาครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านสารคดี ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรง หรือยกย่องการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาล นานก่อนที่พีระมิดอียิปต์จะถูกสร้าง นานก่อนที่อาณาจักรโรมันจะรุ่งเรือง บนเทือกเขาแอนดีสในทวีปอเมริกาใต้ ดินแดนที่อากาศเบาบางและหนาวเหน็บ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับ ที่นั่น ชาวพื้นเมืองต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย อากาศบนยอดเขาสูงทำให้มนุษย์เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก และหนาวสั่น แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้ใจร้ายจนเกินไป เพราะปาชามามา หรือพระแม่ธรณีตามความเชื่อของชาวอินคา ได้มอบของขวัญล้ำค่าไว้ให้มนุษย์ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือต้นพุ่มเตี้ยๆ ที่มีใบเรียวรีสีเขียวสด หรือที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า ต้นโคคา หรืออิริโทไซลัมโคคา สำหรับชาวอินคาและชนเผ่าโบราณในแถบนั้น ใบโคคาไม่ใช่ยาเสพติดครับ แต่มันคือปัจจัยที่ 5 ของชีวิต พวกเขาจะเด็ดใบสดๆ มาเคี้ยว ร่วมกับปูนขาวหรือเถ้าพืชเล็กน้อย เพื่อช่วยดึงสารสำคัญออกมา การเคี้ยวใบโคคาในยุคนั้น เปรียบเสมือนการดื่มกาแฟยามเช้าของคนยุคเรา แต่ทรงพลังกว่ามากในแง่ของจิตวิญญาณ ทำไมพวกเขาถึงต้องเคี้ยว คำตอบคือการเอาชีวิตรอดครับ บนความสูงระดับ 3,000 ถึง 4,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ออกซิเจนจะเบาบางมาก การเคี้ยวใบโคคาช่วยขยายหลอดลม ช่วยให้พวกเขาทนต่อความหิวโหย ทนต่อความเหนื่อยล้า และช่วยรักษาอาการแพ้ความสูง หรือ altitude sickness ได้อย่างชะงัดนัก สารอัลคาลอยด์ในใบปริมาณเพียงเล็กน้อย จะกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัว พรานป่าสามารถวิ่งไล่ล่าสัตว์ได้ทั้งวัน และชาวไร่สามารถแบกของหนักขึ้นเขาได้โดยไม่หมดแรง หลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนที่สุด คือการขุดพบมัมมี่ในเปรูและชิลีที่มีอายุนับพันปี สิ่งที่น่าทึ่งคือ ในปากของมัมมี่เหล่านั้น ยังคงมีก้อนใบโคคาที่ถูกเคี้ยวค้างไว้อยู่ หรือในถุงย่ามข้างกายศพ ก็มักจะบรรจุใบโคคาเอาไว้ เพื่อให้ผู้ตายได้นำไปใช้ในการเดินทางสู่โลกหน้า นี่คือเครื่องยืนยันชั้นดีว่า ใบโคคาผูกพันกับพวกเขาตั้งแต่เกิดจนตาย ในยุคทองของจักรวรรดิอินคา ใบโคคามีค่าดั่งทองคำ มันถูกใช้เป็นสกุลเงินในการแลกเปลี่ยนสินค้า ใช้เป็นเครื่องบรรณาการมอบแด่กษัตริย์ และใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำนายอนาคต หมอผีจะโปรยใบโคคาลงบนพื้นเพื่ออ่านโชคชะตา หรือใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ในตอนนั้นไม่มีใครมองว่ามันเป็นสิ่งชั่วร้าย ไม่มีใครเสพติดมันจนคลุ้มคลั่ง และไม่มีอาชญากรรมที่เกิดจากใบไม้นี้ มันเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นความเคารพที่ชาวแอนดีสมีต่อผืนป่า แต่ความสงบสุขนี้กำลังจะถูกทำลายลงด้วยการมาเยือนของกลุ่มหนึ่งจากอีกฟากฝั่งของมหาสมุทร กลุ่มคนที่มาพร้อมกับดาบ ปืนไฟ และไม้กำเขน กลุ่มคนที่ในตอนแรกมองว่าใบไม้นี้คือสมุนไพรของปีศาจ แต่สุดท้ายพวกเขานั่นแหละที่จะกลายเป็นผู้ขูดรีดผลประโยชน์จากมันมากที่สุด
เมื่อกองทัพสเปนนำโดยฟรานซิสโก ปิซาโรก้าวเท้าเข้าสู่อาณาจักรอินคาในช่วงศตวรรษที่ 16 สิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่แค่ทองคำ แต่พวกเขายังพบกับวัฒนธรรมที่พวกเขาไม่เข้าใจและรู้สึกรังเกียจ ภาพของชาวพื้นเมืองที่มีแก้มตุย ปากเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำสีเขียวจากการเคี้ยวใบไม้ พ่นน้ำลายลงพื้น และบูชาต้นไม้แทนที่จะเป็นพระเจ้า สำหรับชาวสเปนที่เคร่งศาสนาคริสต์ในยุคนั้น นี่คือภาพลักษณ์ของความป่าเถื่อน และเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาปีศาจ ศาสนจักรคาทอลิกในยุคนั้นประกาศกร้าวเลยครับว่า ใบโคคาคือสมุนไพรของซาตาน The Devil's Leaf พวกเขามองว่าใบไม้นี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ชาวอินคาไม่ยอมเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ เพราะตราบใดที่ชาวบ้านยังเคี้ยวโคคา พวกเขาก็ยังคงเชื่อมโยงกับปาชามามา และเทพเจ้าองค์เก่าของพวกเขาอยู่ ในปีคริสตศักราช 1551 สภาแห่งลิมา หรือ Council of Lima จึงได้ออกกฎหมายสั่งแบนใบโคคาอย่างเด็ดขาด ห้ามปลูก ห้ามขาย ห้ามเคี้ยว ใครฝ่าฝืนถือว่าเป็นพวกนอกรีต แต่ทว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์นี้กลับมีอายุสั้นกุดยิ่งกว่าอายุขัยยุงลายซะอีกครับ เพราะความเป็นจริงทางเศรษฐกิจมันโหดร้ายกว่าเรื่องของศรัทธา ชาวสเปนค้นพบขุมทรัพย์ใหม่ที่สำคัญกว่าทองคำ นั่นคือเหมืองเงินขนาดมหึมาที่เมืองโปโตซี พวกเขาต้องการแรงงานทาสจำนวนมหาศาล เพื่อขุดเจาะภูเขาเข้าไปนำแร่เงินออกมา แต่ปัญหาก็คือ ชาวพื้นเมืองที่ถูกบังคับให้ทำงานหนักในเหมืองที่มืดมิด และอากาศเบาบาง ต่างล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วง บ้างก็หมดแรงทำงานไม่ไหว และตอนนั้นเองที่ชาวสเปนสังเกตเห็นความจริงบางอย่าง ทาสคนไหนที่ไม่ได้เคี้ยวใบโคคา จะทำงานได้น้อย อ่อนแอ และตายเร็ว ส่วนทาสที่ได้เคี้ยวใบโคคา กลับทำงานได้อึด ถึก ทน และที่สำคัญ พวกเขากินข้าวน้อยลง เมื่อผลประโยชน์มันขัดคอ พระเจ้าก็ต้องรอไปก่อนครับ จากที่เคยสั่งแบนเพราะเป็นของปีศาจ ทางการสเปนกลับลำ 180 องศา เปลี่ยนมาเป็นผู้ผูกขาดการค้าใบโคคาเสียเอง พวกเขาไม่เพียงแค่อนุญาตให้ทาสเคี้ยวได้ แต่ยังบังคับไกลๆว่าต้องใช้ เพื่อจะได้รีดแรงงานให้ถึงที่สุด มีการบันทึกไว้ว่าศาสนจักรและราชสำนักสเปน เก็บภาษีจากการค้าใบโคคาได้เป็นกอบเป็นกำ ใบโคคากลายเป็นเครื่องมือในการควบคุมทาสที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ชาวอินคาทำงานหนักถวายชีวิต เพื่อแลกกับใบไม้เพียงกำมือ เพื่อให้ตัวเองลืมความเจ็บปวดและความหิวโหย ในขณะที่แร่เงินจากเหมืองโปโตซี ไหลออกไปสร้างความมั่งคั่งให้กับยุโรป นี่คือก้าวแรกที่ใบโคคาถูกลดทอนคุณค่า จากพืชศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงมนุษย์กับเทพเจ้า กลายเป็นเพียงเชื้อเพลิงราคาถูกสำหรับเครื่องจักรมนุษย์ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะใบโคคากำลังจะเดินทางไกล ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปสู่ทวีปยุโรป ดินแดนแห่งวิทยาการและเคมีสมัยใหม่ ซึ่งที่นั่นนักวิทยาศาสตร์ขี้สงสัยกำลังรอคอยที่จะชำแหละความลับมันออกมา และเมื่อใบไม้นี้ไปถึงมือของนักเคมีหนุ่มชาวเยอรมันคนหนึ่ง โลกทั้งใบก็กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะสิ่งที่เขาสกัดออกมาได้ มันไม่ใช่แค่ยา แต่มันคือผงสีขาวที่จะเขย่าโลกทั้งใบ
หลังจากถูกกดขี่ใช้งานในเหมืองมืดมานานหลายศตวรรษ ในที่สุด ใบโคคาก็ได้เลิกเดินทางไกลข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ไปสู่ทวีปยุโรปในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ในช่วงแรกที่ชาวยุโรปได้สัมผัสกับใบโคคาแห้งที่ถูกส่งมาทางเรือ พวกเขากลับรู้สึกเฉยๆครับ เพราะใบโคคาที่ต้องเดินทางไกลนานหลายเดือน มักจะเสื่อมสภาพ สูญเสียความสดและความขลังไปจนหมด นักวิทยาศาสตร์หลายคนลองเอามาเคี้ยวดูแล้วก็งงว่า ชาวอินคาตื่นเต้นอะไรกัน ก็แค่ใบไม้ขมๆ จนกระทั่งวิทยาศาสตร์เคมีเริ่มก้าวหน้าขึ้น โลกได้รู้จักกับวิธีการสกัด หรือ isolation เพื่อดึงเอาสารสำคัญออกมาจากพืช และนั่นคือกุญแจดอกสำคัญที่ไขความลับพันปีของชาวอินคา เราวาร์ปมาที่ปีคศ 1860 ณ มหาวิทยาลัยเกิตติงเกนหรือ University of Göttingen ในประเทศเยอรมนีครับ ที่ห้องแลบเคมีอันเงียบเชียบ นักศึกษาปริญญาเอกหนุ่มไฟแรงวัย 26 ปี นามว่าอัลเบิร์ต นีแมน กำลังง่วนอยู่กับกองใบโคคาจำนวนมหาศาลที่ถูกส่งมาจากอเมริกาใต้ อาจารย์ที่ปรึกษาของเขาได้มอบโจทย์สุดหินให้ นั่นคือ จงหาคำตอบสิว่า อะไรคือสารที่ทำให้ใบไม้นี้ออกฤทธิ์ นีมันทุ่มเทเวลาคลุกอยู่กับบีเกอร์และสารละลาย ลองผิดลองถูกอยู่นาน จนในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ สิ่งที่เขาได้ออกมาไม่ใช่ใบไม้สีเขียวอีกต่อไป แต่มันคือเกล็ดผลึกสีขาวบริสุทธิ์ หรือ White Crystalline Powder นีมันได้ค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของใบโคคา ในรูปแบบสารเคมีเข้มข้น และเขาได้ตั้งชื่อสารชนิดใหม่นี้ ตามชื่อพืชต้นกำเนิด โดยเติมคำลงท้ายทางเคมี หรือ INE เข้าไป กลายเป็นคำว่า โคเคน และนี่คือบันทึกประวัติศาสตร์ที่นีมันเขียนบรรยายถึงวินาทีแรกที่เขาสัมผัสกับมัน มันเป็นผลึกรูปแท่งปริซึม ไม่มีสี โปร่งแสง เมื่อวางลงบนลิ้น มันมีรสขม และทำให้เกิดอาการชาเฉพาะที่แปลกประหลาด คำว่าอาการชาหรือ numbing effect นี่แหละครับ คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในตอนนั้น นีมันเพิ่งค้นพบสารระงับความรู้สึกที่มีประสิทธิภาพสูงมากโดยไม่รู้ตัว น่าเศร้าที่อัลเบิร์ต นีมันไม่มีโอกาสได้เห็นความยิ่งใหญ่ และความหายนะของสิ่งที่เขาค้นพบ เพราะหลังจากเขียนวิทยานิพนธ์จบได้เพียง1ปี เขาก็เสียชีวิตลงด้วยโรคปอด ซึ่งว่ากันว่าเกิดจากการสูดดมสารเคมีในห้องแลบสะสมมานาน ทิ้งมรดกสีขาวนี้ไว้ให้โลกดูต่างหน้า การค้นพบของนีมันเปรียบเสมือนการเปิดกล่องแพนโดราครับ จากใบโคคาที่ชาวบ้านเคี้ยว ซึ่งมีปริมาณสารออกฤทธิ์เจือจางเพียงแค่ 0.5 ถึง 1%ตามธรรมชาติ บัดนี้มนุษย์สามารถสกัดมันออกมาให้มีความบริสุทธิ์เกือบ 100% ความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นร้อยเท่าพันเท่านี้เอง ที่เปลี่ยนสมุนไพรให้กลายเป็นยาวิเศษในสายตาแพทย์ยุคนั้น และกำลังจะกลายเป็นยาเสพติดในเวลาต่อมา ข่าวการค้นพบโคเคนแพร่สะพัดไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็ว วงการแพทย์ตื่นเต้นกันเนื้อเต้น เพราะพวกเขาเชื่อว่าเพิ่งค้นพบยาครอบจักรวาลที่รักษาได้ทุกโรค และหนึ่งในคนที่ตื่นเต้นที่สุด ก็คือจิตแพทย์หนุ่มชื่อดัง ที่เราทุกคนน่าจะคุ้นหูเขาดี ซิกมุนด์ ฟรอยด์
หลังจากที่อัลเบิร์ต นีมันสกัดผงสีขาวออกมาได้ โลกก็เข้าสู่ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ช่วงเวลาที่วงการแพทย์และอุตสาหกรรมยาโอบกอดสารตัวใหม่นี้ไว้อย่างแนบแน่น ชนิดที่ว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปเดินเข้าร้านขายยาในยุคนั้น คุณจะเห็นสินค้าที่มีส่วนผสมของโคเคนวางขายเกลื่อนกลาด ยิ่งกว่าพาราเซตามอลในยุคนี้เสียอีกครับ และชายผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนสำคัญที่ช่วยโปรโมทสารนี้ ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล เขาคือซิกมุนด์ ฟรอยด์บิดาแห่งจิตวิเคราะห์นั่นเอง ในปี 1884 ฟรอยด์ในวัยหนุ่มได้ทดลองใช้โคเคนกับตัวเอง แล้วรู้สึกประทับใจมาก เขารู้สึกว่าสมองแล่น ความเศร้าหมองหายไป และมีพลังล้นเหลือ ถึงขั้นเขียน paper วิชาการชื่อว่า Über Coca About Coca เพื่อสรรเสริญคุณสมบัติของมัน ฟรอยด์เคลมว่ามันคือยาวิเศษที่รักษาได้ทั้งโรคซึมเศร้า อาการอาหารไม่ย่อย และที่พีคที่สุดคือ เขาเชื่อว่ามันใช้รักษาอาการติดมอร์ฟีนได้ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาโดยการสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมชัดๆ ครับ ไม่ใช่แค่จิตแพทย์เท่านั้นนะครับ ในวงการศัลยแพทย์ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะเพื่อนของฟรอยด์ที่ชื่อคาร์ลโคเลอร์ค้นพบว่าถ้านำสารละลายโคเคนหยอดตา มันจะทำให้ตาชาจนไร้ความรู้สึก นั่นทำให้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก ที่หมอสามารถผ่าตัดดวงตาที่แสนบอบบางได้ โดยที่คนไข้ไม่เจ็บปวดทรมาน นี่คือคุณูปการทางการแพทย์ที่ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ครับ แต่ความคลั่งไคล้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโรงพยาบาลครับ มันลามออกมาสู่เครื่องดื่ม ขอแนะนำให้รู้จักกับวินมาริอา ไวน์ยอดฮิตจากฝรั่งเศส ที่คิดค้นโดยแองเจโลมาริอา เขาเอาใบโคคาไปแช่ในไวน์บอร์โด จนได้ไวน์สูตรพิเศษที่ดื่มแล้วกระชุ่มกระชวยแบบสุดๆ มันฮิตขนาดไหน ฮิตขนาดที่ว่าโป๊ปเลโอที่ 13 ประมุขแห่งคริสตจักรยังทรงโปรดปราน ถึงขั้นมอบเหรียญทองรับรองคุณภาพให้กับแบรนด์นี้ และยอมเป็นพรีเซนเตอร์ในโปสเตอร์โฆษณาให้อีกด้วย คิดดูสิครับ พืชที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นสมุนไพรปีศาจ บัดนี้โป๊ปเป็นคนการันตีความดีงามให้เองกับมือ และข้ามฝั่งไปที่อเมริกา เภสัชกรชื่อจอห์นเพมเบอร์ตัน ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากไวน์ฝรั่งเศสนั้น เขาอยากทำเครื่องดื่มชูกำลังบ้าง แต่เขาเลือกผสมใบโคคาเข้ากับเมล็ดของพืชอีกชนิดที่ชื่อว่าโคลานัทที่มีคาเฟอีนสูง และนั่นคือจุดกำเนิดของโคคาโคล่าในปี 1886 ใช่ครับ ชื่อโคคามาจากใบโคคาและโคลามาจากถั่วโคลา สูตรดั้งเดิมของน้ำอัดลมสีดำนี้ เคยมีสารสกัดจากใบโคคาจริง ๆ แม้จะมีปริมาณไม่มาก โดยโฆษณาว่าเป็นเครื่องดื่มบำรุงสมอง แก้ปวดหัว และช่วยให้สดชื่น ยุคนั้นคือสวรรค์ของคนรักความสนุกครับ ยาอมแก้เจ็บคอให้เด็ก ยาแก้ปวดฟัน หรือแม้แต่บุหรี่ก็มีส่วนผสมของโคเคน ทุกคนใช้ชีวิตอย่างคึกคัก มีพลังและมีความสุข แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา และราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความสุขจอมปลอมนี้มันแพงกว่าที่ใครจะคาดคิด เมื่อผู้คนเริ่มใช้มันพร่ำเพรื่อ ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผงสีขาวก็เริ่มเผยโฉมออกมา อาการเสพติด ความหลอน และความตายเริ่มคลืบคลานเข้ามาในสังคมอย่างเงียบๆ และคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวซิกมุนด์ฟรอยด์เอง เมื่อเขาต้องเห็นเพื่อนรักที่เขาแนะนำให้ใช้โคเคนเพื่อรักษาอาการติดมอร์ฟีน ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสยดสยอง เข้าสู่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แสงสว่างจ้าของยาวิเศษ เริ่มมัวหมองลง และเงามืดของปีศาจก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ครับ คนที่เจ็บปวดกับบทเรียนนี้เป็นคนแรกๆ ก็คือซิกมุนด์ฟรอยด์ชายผู้เคยเชิดชูมันนั่นเอง เพื่อนรักของเขาที่ชื่อเอิร์นส์ฟอนไฟลเชลมาร์คสโวซึ่งฟรอยด์แนะนำให้ใช้โคเคนเพื่อเลิกมอร์ฟีน กลับมีอาการทรุดลงอย่างน่าหายใจ เอิร์นส์ไม่ได้แค่เสพติดโคเคนอย่างหนัก แต่เขายังเริ่มมีอาการทางจิตประสาท เขาเพ้อคลั่ง เห็นภาพหลอนว่ามีงูสีขาวเลื้อยอยู่ตามตัว และรู้สึกเหมือนมีแมลงนับร้อยตัวไต่ยั้วเยี้ยอยู่ใต้ผิวหนัง อาการนี้ทางการแพทย์เรียกว่า formication หรือ cocaine bugs เขาพยายามใช้มีดแคะแกะเกาผิวหนังตัวเองจนเหวอะหวะ และเสียชีวิตลงด้วยความทรมาน ฟรอยด์ช็อกกับเหตุการณ์นี้มาก เขาหยุดเขียนเชียร์โคเคนทันที และพยายามกลบเกลื่อนร่องรอยในอดีตที่เขาเคยสนับสนุนมัน แม้ว่าตัวเขาเองจะยังแอบใช้เป็นส่วนตัวอยู่บ้างก็ตาม แต่มันก็สายไปแล้วครับ เพราะปีศาจได้หลุดออกจากขวดไปสู่สาธารณชนแล้ว ในสหรัฐอเมริกา สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายกว่าในยุโรป จากเดิมที่โคเคนถูกมองว่าเป็นยาบำรุงของคนรวย หรือเครื่องดื่มของปัญญาชน ภาพลักษณ์ของมันเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อราคาของมันถูกลง และเริ่มแพร่หลายลงสู่ชนชั้นแรงงาน และจุดนี้เองครับ ที่ประวัติศาสตร์ยาเสพติด ได้ถูกผูกโยงเข้ากับการเมืองเรื่องสีผิว หรือ racism อย่างแยกไม่ออก หนังสือพิมพ์ในทางตอนใต้ของสหรัฐ เริ่มตีพิมพ์ข่าวพาดหัวที่สร้างความหวาดกลัว โดยป้ายสีว่าโคเคนเป็นสาเหตุที่ทำให้คนผิวดำหรือ African Americans ก่ออาชญากรรมข่มขืนและทำร้ายคนผิวขาว มีการปล่อยข่าวลือที่เกินจริงว่า คนผิวดำที่เมาโคเคนจะมีพละกำลังมหาศาล ยิงไม่เข้า หรือแม้แต่ปืนพกตำรวจขนาด.32ก็หยุดไม่อยู่ ข่าวลือเหล่านี้แม้จะไม่มีหลักฐานทางการแพทย์รองรับ แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกปั่นความเกลียดชังและความกลัวในสังคม ตำรวจในยุคนั้นถึงกับใช้ข้ออ้างนี้ในการเปลี่ยนอาวุธปืนให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นขนาด.38 เพื่อรับมือกับสิ่งที่พวกเขาสร้างจินตนาการขึ้นมาเอง จากยาวิเศษในขวดสวยหรู บัดนี้โคเคนถูกรีแบรนด์ใหม่โดยสังคม กลายเป็นยาปีศาจของอาชญากร บรรดาแม่บ้านและกลุ่มรณรงค์ทางศีลธรรม เริ่มออกมาประท้วง กดดันให้รัฐบาลทำอะไรสักอย่าง ยอดขายโคคาโคล่าเริ่มได้รับผลกระทบ จนทางบริษัทต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ทยอยลดปริมาณโคเคนในสูตรลง และสุดท้ายในปี 1903 ก็ได้นำสารสกัดส่วนที่เป็นโคเคนออกจนหมดเกลี้ยง เหลือไว้เพียงรสชาติปรุงแต่งจากใบโคกา ที่ผ่านกระบวนการถอดฤทธิ์แล้ว ซึ่งก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบัน สังคมอเมริกันมาถึงจุดเดือด ความกลัวแพร่กระจายไปทั่ว และนั่นคือน้ำมันชั้นดีที่ราดลงบนกองไฟ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการออกกฎหมาย ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยาเสพติดไปตลอดกาล เมื่อกระแสสังคมตีกลับ ความกลัวพุ่งถึงขีดสุด รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ครับ พวกเขาต้องหาทางจัดการกับสิ่งที่พวกเขาเคยปล่อยปละละเลยมานาน ในปีคศ 1914 ชายที่ชื่อฟรานซิส เบอร์ตัน แฮร์ริสันได้เสนอร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีพิษมีภัย มันคือพระราชบัญญัติภาษีแฮร์ริสัน The Harrison Narcotics Tax Act ชื่อบอกว่าเป็นกฎหมายภาษี แต่ไส้ในของมันคือเครื่องประหารทางอ้อมครับ กฎหมายฉบับนี้ระบุว่า การผลิต นำเข้า และจำหน่ายฝิ่นและใบโคคา รวมถึงอนุพันธ์ของมัน จะต้องมีการลงทะเบียนและเสียภาษีอย่างเคร่งครัด แพทย์สามารถสั่งจ่ายยาได้ก็ต่อเมื่อเป็นไปเพื่อการรักษาโรคตามปกติเท่านั้น ฟังดูดีใช่ไหมครับ ควบคุมให้เป็นระบบ แต่ในทางปฏิบัติมันคือหายนะสำหรับผู้เสพติด เพราะศาลตีความว่าการสั่งจ่ายยาเพื่อให้คนติดยาเสพคลายเครียด ไม่ถือเป็นการรักษาทางการแพทย์ ชั่วข้ามคืน แพทย์นับหมื่นคนไม่กล้าสั่งจ่ายยา เพราะกลัวโดนจับ ผู้ป่วยที่เคยเดินเข้าฟาร์มาซีไปซื้อยามาบำบัดอาการลงแดง กลายเป็นคนที่ไม่มีทางไป พวกเขากลายเป็นอาชญากรทันทีที่ครอบครองมัน และเมื่อช่องทางถูกกฎหมายถูกปิดตาย ตลาดมืดหรือ Black Market ก็กำเนิดขึ้น นี่คือสัจธรรมของโลกอาชญากรรมครับ ยิ่งกดปราบ ยิ่งราคาแพง ยิ่งราคาแพงกำไรยิ่งมหาศาล กลุ่มมาเฟียและแก๊งอาชญากรเริ่มมองเห็นช่องทางทำกิน พวกเขารับช่วงต่อจากบริษัทยา ผลิตโคเคนเถื่อนออกมาขายในราคาที่แพงกว่าเดิมหลายเท่าตัว เปลี่ยนผู้ป่วยให้กลายเป็นขี้ยาที่ต้องปล้นจี้เพื่อหาเงินมาซื้อยา แต่กฎหมายของอเมริกายังเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ การตีตราครั้งใหญ่ระดับโลกเกิดขึ้นหลังจากนั้น ข้ามมาสู่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปีคศ 1961 องค์การสหประชาชาติหรือ UN ได้จัดประชุมครั้งสำคัญ และคลอดอนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษ หรือ Single Convention on Narcotics Drugs ออกมา อนุสัญญาฉบับนี้คือใบมรณบัตรของวัฒนธรรมอินคาในสายตาชาวโลก เพราะมันระบุชัดเจนว่าใบโคคา คือตัวใบไม้สดๆ นี่แหละครับ จัดเป็นสารเสพติดประเภทที่ 1 เทียบเท่ากับโคเคนและเฮโรอีน โดยกำหนดเป้าหมายสุดโต่งว่า การเคี้ยวใบโคคาจะต้องถูกกำจัดให้หมดไปจากโลกภายใน 25 ปี ลองนึกภาพชาวไร่ชาวเขาในโบลิเวียหรือเปรูสิครับ จู่ๆพืชที่บรรพบุรุษเขาปลูกและเคี้ยวกันมา 5,000 ปี พืชที่เขาใช้ไหว้เจ้าที่ พืชที่เขาใช้รับแขก ถูกคนใส่สูทผูกไทในห้องแอร์ที่นิวยอร์กประกาศว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายผิดกฎหมาย มันคือความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุด ระหว่างกฎหมายสากลกับวิถีชีวิตท้องถิ่น และกฎหมายฉบับนี้เองครับ ที่เปิดไฟเขียวให้เกิดปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ กองกำลังทหารเริ่มบุกเข้าไปในป่าดิบชื้น เพื่อเผาทำลายไร่โคคา โดยไม่สนว่านั่นคือวิถีชีวิต หรือคือแหล่งผลิตยาเสพติด และเมื่อชาวไร่ผู้ยากจนถูกบีบคั้น พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหันหน้าเข้าหาพ่อค้ายาผู้ทรงอิทธิพล ที่พร้อมจะรับซื้อใบโคคาไม่อั้น เพื่อนำไปแปรรูปเป็นผงขาว สงครามยาเสพติดเต็มรูปแบบจึงได้อุบัติขึ้น ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ณ ปี คศ 2024 หากคุณผู้ชมตีตั๋วเครื่องบินไปลงที่กรุงลาปาส ประเทศโบลิเวีย หรือเมืองกุสโก ประเทศเปรู ทันทีที่คุณก้าวลงจากเครื่องบิน สิ่งแรกที่คุณจะได้รับแจกที่โรงแรม ไม่ใช่ welcome drink หรูหรา แต่เป็นชาใบโคคา หรือมาเตเดโกกาอุ่นๆ สักแก้ว ในดินแดนแห่งนี้ ใบโคคายังคงถูกกฎหมาย 100%ครับ คุณสามารถเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเจอใบโคคาแปรรูปเป็นสารพัดสินค้า ตั้งแต่ลูกอม ชา ยาสีฟัน ไปจนถึงเบียร์ใบโคคา มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่ขาดไม่ได้ เหมือนคนไทยกินกระเพราหรือคนญี่ปุ่นดื่มชาเขียว ชาวพื้นเมืองยังคงเคี้ยวมันเพื่อสู้กับงานหนัก ผู้นำประเทศอย่างเอโว โมราเลส อดีตประธานาธิบดีโบลิเวีย ซึ่งเคยเป็นชาวไร่โคคามาก่อน ถึงขั้นเคยชูใบโคคาขึ้นกลางที่ประชุมสหประชาชาติ แล้วประกาศก้องว่า Coca no es cocaína หรือว่าใบโคคาไม่ใช่โคเคน เขาพยายามเรียกร้องให้โลกแยกแยะให้ออกครับ ระหว่างพืชวัฒนธรรม กับสารเสพติดสังเคราะห์ เพราะการจะทำโคเคน 1 กิโลกรัม ต้องใช้ใบโคคาถึง 300-500 กิโลกรัม ผ่านกระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อน และใส่สารพิษมากมาย ดังนั้นใบไม้ในตัวมันเองไม่ใช่อาชญากร แต่ทันทีที่คุณเผลอหยิบใบไม้แห้งถุงนั้นใส่กระเป๋า แล้วบินข้ามพรมแดนเข้าสู่สหรัฐ ยุโรป หรือแม้แต่ประเทศไทย สถานะของคุณจะเปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ลักลอบขนยาเสพติดทันที นี่คือเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบครับ ในขณะที่ชาวไร่พยายามบอกว่า นี่คือพืชเศรษฐกิจเดียวที่เลี้ยงปากท้องพวกเขาได้ บนพื้นที่ทุรกันดารที่ปลูกพืชอื่นไม่ขึ้น แต่ในมุมมองของหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดสากล ทุ่งสีเขียวเหล่านี้คือต้นตอของปีศาจที่ต้องถูกกำจัด สงครามยาเสพติดในปัจจุบันจึงกลายสภาพเป็นเกมไล่จับหนูที่ไม่มีวันจบสิ้น มีการใช้เครื่องบินโปรยสารเคมีเพื่อทำลายไร่โคคา ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชาวบ้าน พืชผลอื่นตายเรียบ และเมื่อชาวไร่จนตรอก ไม่มีอะไรจะกิน พวกเขาก็ยิ่งถลำลึก หันไปพึ่งพาแก๊งยาเสพติด หรือ cartels เพราะเป็นกลุ่มเดียวที่การันตีราคารับซื้อ และให้เงินกู้แก่พวกเขาได้ กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่ยิ่งปราบ ยิ่งผลักคนจนเข้าสู่โลกอาชญากรรม และปริมาณการผลิตโคเคนของโลก เชื่อไหมครับ ว่ามันไม่ได้ลดน้อยลงเลย กลับทำสถิติสูงสุดใหม่แทบทุกปี คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของใบโคคาสอนอะไรเราบ้าง จากของขวัญที่ปาชามามามอบให้มนุษย์ เพื่อเอาชนะความทรมานบนยอดเขาสูง มนุษย์เราเองนี่แหละครับ ที่เป็นคนแปรสภาพมัน เราใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สกัดเอาวิญญาณของมันออกมาจนเข้มข้นเกินขอบเขต เราใช้ความโลภทางเศรษฐกิจ เปลี่ยนมันเป็นสินค้ามอมเมาผู้คน และเราใช้ความกลัวทางสังคม ตีตราและสร้างสงครามที่ไม่จบสิ้น ใบโคคาไม่เคยขอให้ใครมาบูชา และไม่เคยขอให้ใครเอาไปทำร้ายกัน มันเป็นเพียงพืชสีเขียวใบเล็กๆ ที่เติบโตเงียบๆบนเทือกเขาแอนดีส รอคอยวันที่มนุษย์จะเลิกมองมันเป็นทั้งพระเจ้าหรือปีศาจ และหันมามองมันเป็นเพียงธรรมชาติอย่างที่มันควรจะเป็น สำหรับวันนี้ ผมอะบู๋ยต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าประวัติศาสตร์มีสองด้านเสมอ อยู่ที่คุณจะเลือกมองมุมไหน สวัสดีครับ